นี่ครับสภาพ หลังจากโดนพิษศอกของ
นั่งนั่งนั่งก่อนนั่ง
ไอ้เจ้า ซุปเปอร์เล็กทอพิทักษ์สูงเนินครับนี่ครับสลาตัน
นั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้ โดนโดนกี่เข็มครับคุณหมอ
อ่าน่าจะทั้งหมดน่าจะสักสิบสองเข็มครับ
สิบสองเข็ม น่าจะนี่นี่เป็นการคาดคาดการณ์ของ
พอต้องเย็บนอก
แพทย์สนามครับ
เย็บเย็บนอกเย็บในเย็บในน่าจะสักห้าเข็ม
โอ้ ครับ
ข้างนอกอีก
อืม
อ่าน่าจะข้างนอกทั้งรวมทั้งหมดน่าจะสัก อ่าสิบหกเข็มครับ
สิบหกเข็มทั้งข้างนอกข้างในเนาะ โอ้นี่ เออถือว่าหนักครับสลาตันวันนี้โดนหนักครับ อืม
เอ่อ เดี๋ยวทำตัวให้อบอุ่นเลย เราสรุปจะจะจะไปจะไปเองหรือจะให้เอารถเอารถลง
โอ้ เต็มเต็มที่แล้วเนาะสลาตันเนาะเต็มที่เนาะ พลาดพลาดพลาดได้ยังไง ไม่พลาดไหมถือว่าพลาดไหม
มันก็พลาดแล้วครับพลาดแตกแล้วครับ ครับ
<laughs> เนาะ ไม่แต่ถ้าไม่ถ้าไม่แตกก่อนนี่น่าจะสนุกเนาะ อืม นี่ครับสลาตัน จิตเมืองนนท์หรือว่าโตโยต้าระยองครับ ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับ นี่สดสดที่ เวทีมวยเกาะลอยหนองบัวแดง อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดครับยี่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ศึกบุญคูณลาน มหากุศลบวก มวยดีวิถีไทยสัญจรพักยกเจ็ดเจ็ดครับ มานี่เป็นคู่เอกสุดท้ายครับ จบ สลาตันครับ แพ้น็อกให้กับทางด้านของ
น้องบัวแดง
ซุปเปอร์เล็ก
ครับสนามเป็นสนามมวยชั่วคราว
ทอพิทักษ์สูงเนินนะครับหรือว่าเจ้าขุนซ้ายครับ อ่ะตอนนี้กำลัง ทำร่างกายให้อบอุ่นครับ นี่น่าจะไปเย็บที่โรงพยาบาลเนาะเย็บที่โรงพยาบาล ไปเย็บที่โรงพยาบาลนะครับ ผู้สื่อข่าวนำพิชิตกับเกาะติดครับ
สั้นหนาวมันหนาวไม่ปวดหัว หนาวแห้งหมด
หนาว โอ้โหทั้งแตกทั้งหนาววันนี้
หนาวแห้งมันหนาวแห้ง
ถือว่ามวยชกกันสนุกครับวันนี้ครับ
ไปก็โดนแทง
สลาตันสลาตันโตโยต้าระยองครับ อ่ะตอนนี้กำลังวางแผนที่จะไปเย็บที่ โรงพยาบาลปทุมรัฐแล้วครับ หมอสนามคาดว่าน่าจะ ข้างนอกข้างในน่าจะ สิบหก เข็มครับ โอ้ ดูกับสภาพ แม่เจ้าตัวก็บ่นเสียดายเหมือนกันครับ นี่ไอเฮียตือบังเลน รวยไหมเฮียตือวันนี้
เราได้น้ำตึกคู่เดียว
<laughs> โดนน้ำศึก เฮียตือบังเลน ครับ ช่องฝากติดตามช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามด้วยนะครับ